สวัสดีครับ วันนี้มาปักเบ็ดครับผม เป็นน้ำเข้าทุ่งนานะครับผมแต่ไม่ปักในนานะครับผมเพราะน้ำมันเพิ่งเข้านู่นนะครับขาวๆที่ผมชี้ให้ดูนะครับ จะเข้าไปนู่นเลย อี ตรงนี้จะเป็นคลองผมจะปักไปนะครับผมจะปักไปนู่นเลยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้จะหมานไหมครับผมมากับเจ้าตัวเล็กครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็ มีเบ็ดมา50คัน ของหนูถ้ากี่คัน
16 17อะ
16 17ยังไงอะ16 17เนี่ยนับยังไง
นับให้ก่อน
แล้วก็เกียมมุ้งมานอนเฝ้าเลยครับผม เพื่อปลากินดีนะครับผม แต่ยังไม่รู้ว่าจะกินหรือไม่กินก็ไม่รู้ นะครับผม มา2คนพ่อลูกนะครับ
16 คัน
16คัน จะปักด้วยไง
ปักดิ
ปักตรงไหนในนา อ่ะบอกกับท่านผู้ชมที่ว่าฝาก
กดไลค์ กดแชร์
กดอะไรอีก
กดติดตาม
แล้วอะไรอีก
เราจะขาย
<laughs> ด้วยนะครับผมเนี่ยออกคลิปไม่รู้กี่คลิปยังจะอายกล้องอยู่นั่นแหละไอตัวเล็กเนี่ย
คุณมันเก่ง
ไปครับผมเดี๋ยวเราไปลุ้นกัน ว่ามีปลากินหรือเปล่านะครับไปครับ ตอนนี้ผมก็ลายเบ็ดเสร็จแล้วครับผมที่บ้านผมจะเรียกเป็นลายนะครับผม เนี่ยคือว่าปักออกปักไว้ก่อนนะครับเนี่ยครับผมเบ็ด แล้วเราก็จะมาเฉาะป่องนะครับผม ไอ้นู้นเจ้าตัวเล็กกำลังเฉาะป่องให้ผม นู้นครับผมอยู่ไกลเหมือนกัน นู้นเลยครับผม ไปเดี๋ยวผมจะไปเฉาะป่องก่อน นะครับ รอเย็นๆถึงจะมาใส่เหยื่อครับผม เป็นเหยื่อเขียดครับผม ไปครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันตอนค่ำๆครับ หรือตอนเย็นนะครับผม ว่าจะกินไหมครับผมไปครับ เอาแล้วถอนออกมา
ต้องปักตรงนี้ตรงนี้
พอดีปักเสร็จแล้วครับผมมาเกี่ยวเหยื่อเสร็จแล้วก็ขออภัยด้วยตอนที่เกี่ยวเหยื่อไม่ให้ดูครับผม <laughs> กลัวช่องบิน นะครับผม มัน
ว่า
กลัวจะอะไรทารุณสัตว์เนาะเป็นเบ็ดเขียดนะครับผม
ค่ะ
ก็ระวังไว้ก่อน อันนี้เจ้าตัวเล็ก <laughs> ปักอยู่
ของผม 6 คัน
ทีนี้เราจะไปลุ้นขากลับว่าจะมีกินเปล่าแต่เมื่อกี้ปัก
ใหญ่2 ตัว
มาไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมกินตามหลังมาของหนูก็กินใช่ไหม
หนูกินตัวนึง
ลองไปเปิดถุงให้ ท่านผู้ชมดูดิ
ของหนูตัวเล็กอะของพ่อยอนตัวใหญ่อะ
ลองเปิดดิ
ของหนูประจูดเลยอะโคตรประจูดอะ
<laughs> ปลาจูดเงี้ย ปลาตัวเล็กเขาเรียกปลาจูด เนี่ยครับผม
มันกินเบ็ดแปลงอะ
กินตามหลังมานะครับโอ้โหแล้วเอาหญ้าใส่ทำไมไปเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เราก็เดินมากลับนะครับผม กลับไปอยู่ห้างนู้นนะครับผม ฝนก็มามืดตึ๊บเลยครับผมเนี่ย โอ้โห คืนนี้น่ากลัวจะตกครับ แต่ยังไม่เจอปลากินเลย
โอ้
โอ้โหทำไมมันแกว่งนี่
จะเอาก้อนหินไว้ข้างล่างดิ ไว้บน
ไปดูกันลุ้นกันครับผม กินแล้วครับผมนี่ครับ เร็วเร็วเร็วจับจ้าขึ้นมา ทำให้ดีลูกทำให้ดี กินตามหลังกินตามหลัง
เฮ้ยสวยสวย
ใส่พอได้ครับผม ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกตัวเอ้ยอีกว่าจะมีไหมครับผมไปครับ ไปลุ้นต่อครับผม ไปครับ โอ้โหฝนตกครับผม แต่ปลาจะอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูดิ โอ้โหไม่อยู่ เอาเหยื่อเกี่ยวดู ดูฝนมา
ฝนลงแล้ว
ไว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  เร็ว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  ฝนตกครับผมหมามุดตึ๊บเลยนู่น โอ้ย
เขียดไม่ให้จับ เขียดเป็นนับร้อย
ไปเร็วฝนมา ผลสรุปว่ายังไม่กินครับผม ขากลับมานั่นแหละกินตัวเดียว ทั้งหมด3ตัวแล้วเนาะ ไป เดี๋ยวเข้าร่มก่อน รอฝนหยุดค่อยมา เลาะครับผมที่บ้านเขาเรียกเลาะกัน ไปครับ อ่ะมานั่งที่ห้างแล้วครับผม ฝนตกนะครับ ครึ้มมาเลย นั่นครับผมแล้วลงเม็ดแล้วด้วยนะครับเลยมานั่งกินข้าวนะครับ มี ปลาทอด นะครับปลาเกลือทอดปลาช่อนนะครับหาปลากินปลานะครับกินง่ายๆแล้วมีไข่เจียวนะครับแล้วมีไข่ดาวนะครับแฟนก็ทำให้ แล้วก็มีน้ำพริก <laughs> เห็นไหมครับบ้านๆนะครับ ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยนะครับแล้วก็มีมาม่า2ห่อ ไม่รู้จะลวกกินกันยังไง ไม่รู้จะเอามาทำไมมาม่าเนี่ย
กินดิบๆเลย
ท้องก็อืดเลย ไปครับผมมากินข้าวด้วยกันครับผม ไปครับขอกินข้าวครับ รอบมาไปเลาะมาอีกหนึ่ง ไปเลาะมารอบแล้วครับผมไม่ใช่หนึ่งรอบนะครับผมเนี่ยได้มานะครับ รอบแรกนะครับผม อ่ะไปเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกรอบที่2นะครับ พอได้ครับผม6-7ตัวไปครับ อ่ะรอบที่2ครับผม เนี่ยได้6-7ตัวครับผมไม่ได้เอากล้องไปอีกกันเนี่ย ฝนลงเม็ด โอ้โหตอนเลาะก็ไม่ได้ให้ดูนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวไปเอาไปเลาะใหม่นะครับถ้าฝนหยุดจะเอากล้องไปด้วยครับผมไปครับ อ่ะสวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนเลาะ2เที่ยวครับ ฝนตกนะครับผมนี่ก็ครึ้มมาแล้วครับผม โอ้โห ตกทั้งคืนครับผม จากน้ำในนาตรงนี้ไม่มีก็มีซะแล้ว ฝนตกนะครับ แล้วก็เก็บเบ็ดมาแล้วนะครับ เก็บมาเรียบร้อย อันนี้ได้ปลามานะครับผมว่าจะเอากล้องไปถ่าย
หนูได้ปรากฏด้วย
ให้ดู นะครับ ก็ ฝนมันลงเม็ด กลัวกล้องเปียกนะครับ เนี่ยครับผมที่ได้ตอนเช้าด้วยแล้วก็เมื่อคืนด้วยนะครับ ผมหมานเลยนะครับ ให้ดูใกล้ๆเลยครับผมนี่ ตัวใหญ่มี นะครับพอได้เลยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะต้องรีบกลับบ้านก่อนครับผมกลัวโดนฝน ไปครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์นะครับผมกดแชร์ Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
กดแชร์ กดไลค์ ให้ด้วยนะ
<coughs> ไปครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หัวเราะอะไร